สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธนะครับ Earth Sakura Film แล้วก็เกม free fire เอิร์ธยังไม่ได้สร้างช่องแยกนะครับผม ฉะนั้นแล้วเกม free fire จะยังอยู่ในช่อง Earth Sakura Film อยู่นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นการเล่นระยะแรกนะครับผม เอิร์ธเล่นมาได้แค่ 2 วันเอง ซึ่งการยิงเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจคนหลายๆคนนะครับ เกม free fire มีค่านิยมแปลกๆนะครับ คือถ้ายิงอัดตัวเนี่ยเท่ากับกาก แต่เอิร์ธก็ไม่สนใจนะครับผม ฉะนั้นแล้วเข้าใจเอิร์ธด้วยนะครับ
Yeah.
ซึ่งช็อตนี้ควรโดนตัดออกนะครับผม แต่เอิร์ธรู้สึกว่ามันดูตลกดีนะครับ ซึ่งคนหลายคนเห็นฉากนี้แล้ว อาจจะมีอาการหัวร้อนและหงุดหงิดได้นะครับ แต่เอิร์ธก็ไม่สนใจครับผม นั่นน่ะ เห็นไหม มีผู้เล่นหรือไม่ก็บอทอะ ดีนะครับ เขาไม่เห็นเรา หรือเขาเห็นเรา และเขาไม่แคร์ อยากจะบอกว่าเหมือนเอิร์ธลงมาผิดที่เลยครับผม ตอนแรกกะว่าจะไม่อัดเกมนี้แล้วนะ เอิร์ธโดนยิงจากข้างหลังครับทุกคน และ ice wall มีก็ไม่ใช้ สุดท้ายก็ขิด น่าจะเป็นเพราะผู้เล่นคนนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน เราก็เกิดใหม่ได้นะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเสียงเกมเนี้ยดังมาก น่าจะเป็นเพราะว่าเอิร์ธไปปรับเสียงเกมด้วยนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ถือว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ และเอิร์ธไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีอาวุธหรือเปล่า ผู้ติดตามคนไหนที่เคยเล่น free fire และมีคำแนะนำดีๆมาบอกเอิร์ธได้นะครับผม สามารถทักมาในแฟนเพจ Earth Sakura Film ไม่ก็ใต้คอมเมนต์เลยครับ แต่เอิร์ธจะไปอ่านในแฟนเพจเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีการตัดฉากเยอะนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าเอิร์ธตัดไปในฉากที่มีการต่อสู้นะครับผม อย่างที่บอกเลยครับว่าเอิร์ธไม่ชอบยิงอัดหัวนะ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีปุ่มให้เล็งครับ ซึ่งนี่มันเป็นแค่เกมนะครับ ถ้าเอาไปทำในชีวิตจริงนี่เข้าคุกสถานเดียว ถึงขั้นประหารชีวิตได้เลย นี่แหละครับทุกคน กระทะก็ไม่มี เลยต้องใช้กำหมัดกันสักหน่อย ส่วนอีกคนนึงเหมือนจะอยู่ข้างหลังนี้นะครับผม ข้างในนี้เหมือนว่าเราจะเข้าไปเอาอาวุธได้เหมือนกันนะ ซึ่งเอิร์ธก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้ายังไง ใครรู้ช่วยบอกกันด้วยครับ นี่นะครับผม เหมือนไอ้นี่มันจะห้าว เอิร์ธก็ใช้ดาบไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอดมาได้ยังไง อันนี้แหละครับทุกคนเอิร์ธชอบที่สุดเลย ไล่บี้ไอ้เจ้าคนนี้แหละนะ และเอิร์ธโคตรชอบเลย ท่าวิ่งแบบถือดาบ มันเหมือนท่าวิ่งในเกมซากุระเลยทุกคน เขามีปืนเรามีดาบ แต่เราก็ชนะได้ครับผม ซึ่งติ่งเกม Free Fire เนี่ยอาจจะเริ่มอยากที่จะด่าเอิร์ธแล้วนะครับผม คือบางคนเนี่ยเอิร์ธเล่นไม่ถูกใจเขานะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเอิร์ธเล่นไม่ถูกใจนะ แต่เอิร์ธชอบแบบนี้มากกว่า ส่วนตรงนี้นะครับ ทุกคนเอิร์ธเจอศัตรูอีกแล้ว เอิร์ธก็ทำการสวนเข้าไปนะครับผม อย่างที่บอกครับ เอิร์ธไม่ชอบยิงหัวนะครับ แม้ว่ามันจะมีปุ่มซูม เอิร์ธก็ไม่ยิง อยากจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่สนุกที่สุดแล้วนะครับทุกคน คือเราโดนลุมไง แต่ว่าเราชนะ แล้วเอิร์ธก็ชอบไอ้กล่องนี้มากเลยครับทุกคน เพราะว่าอะไรนะหรอ มาดูลึกลับดี ที่จริงไม่ใช่หรอกครับ เอิร์ธลืมสคริปต์ มันเป็นกล่องใส่อาวุธหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนว่าอาวุธจะออกมาด้วย นี่ครับ เจอศัตรูอีกแล้วเราก็รัวใส่เขานะครับผม อ่ะ ice wall นะครับผม อาจจะมีเก้ๆกังๆบ้างนะครับ พอไม่ค่อยถนัดกับ ice wall เลย ตอนแรกกะว่าจะใช้ ice wall แค่อันเดียวนะครับ สุดท้ายดันกดเพิ่มมาเป็น2 อันนี้คือฉากที่เอิร์ธโดนลุมนะครับผม ทั้งจากผู้หญิงและผู้ชายเลยนะ อ่ะ ผู้ชายเสร็จเราก็ต่อด้วยผู้หญิงเลยครับผม และเราก็ริบของของหล่อนมาให้หมดเลยนะครับ เหมือนเอิร์ธจะรู้สึกว่าศัตรูอยู่ใกล้แถวนี้นะครับผม ใช่ครับ มันอยู่หลังตึกตรงนั้นครับผม เหมือนว่าจะมีการต่อสู้กันด้วยนะครับผม เราก็จะเข้าไปแจมเลย เอิร์ธมีความรู้สึกว่าเสียงกระสุนมันรัวมากเลยครับผม ซึ่งก็น่าจะใช่แหละ ใช่จริงด้วย เราก็ทำการรัวใส่คนที่เรารู้สึกว่าเขาอันตรายไปเลยนะครับผม จากที่บาดเจ็บอยู่แล้วก็ขีดซะ ไอคนนั้นก็เหมือนกันครับผม เราก็รัวใส่เขาจนกว่าเขาจะขีด ถ้าเขาหนีนะครับผม เราก็ตามไปลุมถึงเขาแบบไม่ยั้ง แล้วเราก็ชนะนะครับผม แต่ยังไม่ 100% นะ เจอศัตรูอีกแล้วเราก็ทำการฆ่าเลยครับผม ทุกคนเห็นโพสต์ที่เอิร์ธลงไว้ล่าสุดได้ปะ อันนั้นคือเอิร์ธชนะนะครับผม ได้อันดับที่1เต็ม 50 คนนะครับผม ศัตรูก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งบอทแล้วก็ทั้งผู้เล่น สเต็ปเดิมเก็บของครับ เหมือนว่าเจอศัตรูอีกแล้วครับทุกคน เราก็ทำการสังหารเขา แต่ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเปล่า นี่ครับ รัวแบบไม่ยั้ง นี่ครับผมเราก็ชนะ แต่ยังไม่ได้ชนะแบบ 100% เอิร์ธเพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าถ้าเรายิงไอ้นี่มันจะสามารถทำให้เราเพิ่มเลือดได้ อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่เอิร์ธ test เกม Free Fire ลงช่องนี้ ถ้าเอิร์ธเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผมเอิร์ธก็จะย้ายลงไปไว้ในช่องนั้นนะ นี่ครับผู้เล่นคนนี้ทำให้เอิร์ธขิดนะครับผม เพราะว่าความประมาทล้วนๆเลย นี่ครับผม ซึ่งคนนี้เป็น The First นะครับผมในรอบนี้นะ ซึ่งรอบก่อนหน้าเนี่ยเอิร์ธเป็นที่1เราก็จะมาปิดคลิปด้วยคลิปพี่แกเลยนะครับผม เนี่ยดูสิ สเต็ปการวิ่งการควงดาบควงปืนชอบอะไอกำแพงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราชนเหมือนว่าเราเลือดจะลดใช่ไหม เอิร์ธเคยตายเพราะว่าออกไปนอกเขตแดนด้วยครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าผู้เล่นที่เอิร์ธจัดการไปเมื่อตอนต้นเกมเนี่ย จะยังมีอีกคนนึงที่เอิร์ธไม่ได้จัดการ ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าการตายรอบเนี้ยเอิร์ธไม่ได้หงุดหงิดเลยครับทุกคน เกมคือเกมครับ เราอย่าไปแคร์ เกมนี้มันทำเพื่อความสนุกเฉยๆ และดู ice wall ดิ เป็นชั้นๆ จะทำ tower หรือไงพี่ ซึ่งสุดท้ายแล้ว ผู้เล่นคนนี้ก็เป็นฝ่ายชนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้เอิร์ธได้ลำดับที่ 3 นะครับผม ก่อนหน้านี้ได้ลำดับที่ 1 นะ ขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ